เว้ยมันจะมีคาถามันจะมีบทหนึ่งเว้ยเขาจะพูดว่าเสสังมังคลายาจามิ ลูกช้างขอเอาไปกินเป็นยา นี่ อันนี้เป็นคำลาพระเลยนะ นี่กูบวชมาเยอะเหมือนกันนะเขาวเนี้ย <coughs> ด้วยความที่ว่ากูเป็นเด็กวัดไงกูก็เห็นแล้วมันกินได้ครับน้ำแดงเพิ่งซื้อเนี่ย เปิดมาใหม่ๆเลยหลอดเต็มเลยอะเลียกันไปตับ กูก็เดินไปเลย กูก็หิวกูไม่ตังค์นะเสสังมังคลายาจามิ ลูกช้างขอไปกินเป็นยา กูไปประมาณ5 ขวด กูนั่งกินกับเพื่อนกูชิววันนั้นอะ
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกนี้กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟอพวกเด็กก็จอแล้วกู slap your back.
เออเอาของไอ้กายนี่ของไอ้กายก็เยอะของไอ้กายโชคโชน
เขาบอกว่านครพนมนี่มึงเป็นรุ่นใหญ่จริงป่ะกายเพื่อนรัก
ไม่มีครับไม่มี ไม่พี่โอเด้งดิเขาเป็นหัวกูอีกทีหนึ่ง
อ่ะเราประสบการณ์อันนี้ขอเด้งเราประสบการณ์ที่โดนแบบว่ายกพวกมาตีอยู่ตรงอะไรนะเขาเรียกสวนที่อะไรนะ
เออ
เฮ้ยมิกมิกใจเย็นมิก พี่มิก
ว่าไงเพื่อน
เป็นอะไรเฮ้ย
เธอเป็นอะไร
กูมีโอเด้งอันหนึ่งตอนนี้ครับพี่โอเด้งเขาเพิ่งพูด
ได้เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฟังไหม
ไอ้ที่ยาน้อง
อันนี้เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ที่ยาน้อง
ไอเด้งผิดแชทไอ้สัตว์
ใครโม้อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ ยไม่ลงกันใหญ่เลยมันรู้กันหมดเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาเด้งเราประสบการณ์ไปประถมดิไอ เอาเรื่องเพลิงวันไรอะไรนั่นอ่ะ เคย
อะไรนะมิก
เรื่องต่อจากที่มึงสร้างแก๊งอ่ะ ไอ้แก๊งที่มึงเผาห้องน้ำโรงเรียนอ่ะเด้ง
อ๋อ ไม่เอาอันนี้ดีกว่าเพื่อนขอ
เอ้ยมีใครมีรูปโอเด้งบ้าส่งมาให้หน่อยดิ
มีรูปเดอะฮักครับมีใครอยากดูไหม
อย่าเลยน้อง
เอางี้เอารูปเด้งสมัยม.1อ่ะมาส่งมาดิเอาแบบให้คนดูภาพประกอบไง
ได้ของกูเพื่อนเราดูรูปทีเอสเลย
ไม่เอ้ยไม่ส่งเป็นไฟล์มาดิเพื่อมันจะได้เปิดใน stream
ไว้ให้พี่เจดูก่อนว่าผ่านไหมเผื่อไม่ผ่านห้ามบอกสิ
ไม่ผ่านกูรู้เลยรูปเดอะฮักกูไม่ผ่านก่อนเลย
ไม่
มิกมิกมิก
เดือดหักเอาดีๆอุ้ย อันนี้ไม่ได้เพื่อน ไอ้แต่นี้ก็
เออ
อันนี้มิกมิก
รออยู่นะ เฮ้ยกายอ่ะได้
ไม่ได้ไม่ได้ อ่า มึงอยากเอายังมิกไหมล่ะ
ทำไมไม่เอาลูกกอดขวดน้ำปลา
ถ้ามีรูปโอเด้งขึ้นมายัง
เอางี้เราประสบการณ์โอเด้งเมาดีกว่าว่าแบบ
อันนี้รูปพี่โอเด้งรูปนี้
เวลาเมาแล้วแบบชอบทำสันดานยังไงอะ
สมัยย้อมผมพี่โอเด้งสมัยย้อมผมมิกดูดิ
สันดานยังไงก็ทำสันดานเป็นคนปกติไง
ไหน
พี่โอเด้งสมัยย้อมผม
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ลูกมัน
อันนี้ก็ได้
เอานี่ไหมเอายังโจคนจะเห็นสมัยยัง
อย่
เออ
โจ
า
ยังโจอ่ะ
พาทำดูแหลกไหมล่ะสอนพันดูแหลกอ่ะเคยเห็นไหมล่ะยังโจอ่ะ นี่ก็ถือว่าก็ยังเก็บไว้ก็ได้
อายายา
ได้นะ
สงครามมัน
ถ้าจะแลกก็ได้นะไอสัตว์
ไม่แลก
กลัวแค่แชทที่ไอ้นั่นอ่ะเอาแค่คลิปเสียงที่ไอ้กายพิมพ์อ่ะ
จะแลกเหรอ
นั่นจะโดนด้านจะดับเลยอ่ะนายน่าจะดับ
จับเลยอ่ะ
เย้ย
เอาช่วงที่หมอบรถอันนี้ดีกว่าเพื่อนที่มาธาตุอะรถอะไรนะ แอร์ล็อกแอร์ล็อกเพื่อนเอายุคแอร์ล็อกอะเพื่อน
อ่ะ สมัยแอบเขาดัง
โอ้ไอ้หลอกไม่ท่อดังแค่ผ่าหมกนิดหน่อยเองตอนนั้นอะ
นี่
อย่าเปลี่ยนชามขูดชามไล่เม็ด
ลองนึกภาพแล้วคนดูใส่เสื้อบอลเมืองทองแบบว่าตัวสูงๆหน่อย
อืม
กับมีอีกตัวหนึ่งเสื้อคิวบอย
ผอมๆแบบว่า ทรงผมทรงไม่ยุคนั้นไม่มีครับทรงผมหัวม้า
อืม
อ๋อ
อืมตรงหัวมา
กางเกงลายทหารสีเขียวชุดนี้ออกบ้านรอบไหนต้องชุดเดียวชุดนี้
อืม อืม ใช่มีชุดเดียวครับไม่มีตังค์บ้านจน
แล้วแบบว่าขับมอไซค์แบบแว้นไปทั่วอยู่สมัยก่อนนะ
ใช่ครับก็ผ่าหมกอะเวฟอะเวฟปลาวานอะผมก็ดันมาหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาเรื่องที่แบบโดนทืบอะเพื่อน
เฮ้ย
มันก็ทืบเหรอ
นะเพื่อน
หัวมุดท่อ
มันท่ออะไรกันน้อง ไอ้โจมไม่เล่าเรื่องมึงบ้างอะสมัยมึงแข่งบอลอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยไม่เคยได้แข่งเลย
ไม่
แต่บอลกีฬาสี
ไอ้แกเอาเรื่องมึงอะกายเรื่องที่มึงเคยเล่าให้กูฟังอะ
น้องไม่มี เออไอ้กายอะดิ
ไม่มีครับไม่มี
ให้กูพูดไหมล่ะ
ไม่มีคนดูทั้ง2,000
ให้กูไปเสียงไปพูดไหมล่ะเพื่อน
มันหลุดมันก็
ให้กูไปเสียงไปพูดไหมล่ะ
ง่ายอยู่เพื่อน ไม่ต้องเพื่อน
เอางี้ใครอยากรู้ประวัติชีวิตพี่โอเด้งอ่ะได้นะจะประวัติชีวิตพี่โอเด้ง
เดี๋ยวเฮียเลียแมนเดี๋ยวเฮียเลียแมนคายมาอีก ไหน ไหนใครอยากรู้ว่าพี่โอเด้งพิมพ์หนึ่งครับเดี๋ยวพี่โอเด้งจะเล่าให้ฟัง
โอ้ ไม่อยากรู้ประวัติไอ้โจบ้างหรอ
พิมพ์หนึ่งเลย เดี๋ยวพี่โอเด้งจะพิมพ์หนึ่ง
จะไปอยากรู้ประวัติกูทำไมนะเนี่ย
พิมพ์หนึ่งเลยครับแต่พี่โอเด้งจะเล่าให้ฟังครับน้องๆนี่ไงมารัวๆฉัน
อืม
เออหนึ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่ง
ไหลจัด โอ้โหฉันไหลจัดฉันไหลจัด
มันไม่มีอะไรให้ฟังเลย
มียาหมกยาหมกยาหมกเหมือนท่อที่เน็ตติดรถ
ไอจีมันมีคนมานี่เหรอเพื่อน
มาเลยเพื่อน
มันมีคนมาเม้นว่า โจเดี๋ยวพี่ขอคุยกับเองหน่อยนะลูกพี่ดูเองทั้งวันไม่ยอมกินข้าวเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เออเด้งแก้ปัญหานี้ยังไงดีเด้งคุยกับพ่อเขาหน่อยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาคุยที่บ้านเลยอ่ะ
จะไปคุยที่บ้านเลยเหรองั้นก็ไม่ต้องให้ลูกกินข้าวหรอกครับนั่งดูไอ้โจอย่างเดียวทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
เอางี้อยากถามอะไรถามได้หมดเลยครับเรื่องโอเด้งอ่ะ
ใช่ครับอยากครับฮะ
<laughs>
เปิด Q&A โอเด้ง Q&A
เดี๋ยวเราจะให้เล่าอะไรอ่ะไม่มี
พี่เอลได้หำน้อยไหมครับ
ไม่ถ้ากูมายังไงเนี่ยทำไมไม่ถามของโจอ่ะ
คนถาม
อะไรก็ของกูเล่าไปหมดแล้วเขาอยากรู้เรื่องโอเด้ง
อ๋อเขาอยากรู้เรื่องกู ไง
ใช่
ก็สมัยก่อนอ่ะเอ้ยเคยเล่าเรื่องเนี้ยออก stream หรือยังวะ
เรื่องไหนอ่ะพูด
เรื่องเคยเป็นกันปะไอ้สมัยประถมอะมันจะต้องแบบว่ากินนมโรงเรียนเนี่ย
อ่ะ
เอากูรู้ละมึงเอาเรื่องนี้ดิไอเรื่องที่กินน้ำแดงอยู่ศาลน่ะ
เอาเรื่องอะไร เอออะ
อยู่โรงเรียนอนุบาลน่ะ
เออใช่
โอ้
ก็คือตอนนั้นกูหิวไงเพื่อนกูก็ไม่มีตังค์เนาะกูไม่มีตังค์กูก็ขอคนอื่นกินก็กูเด็กอ้วนไง แล้วคราวเนี้ย
หัวร้อนด้วย
อยู่หน้าโรงเรียนอ่ะมันก็จะมีศาลมาตั้งใหม่เลยวันนั้นเพิ่งลงศาลเลยอะศาลแบบสวยๆศาลพระภูมินะไม่ใช่ศาลไคฟง
ใช่
ศาลพระภูมิสวยๆเลย
ท่านเปาบุญจิน
ใช่ทำไม
เออสีส้มๆกูจำได้แม่นเลยศาลเนี่ย
อ่า
น้ำแดงเขาก็มาไหว้กันใหม่เลยศาลใหม่ๆเลยอะน้ำแดงเรียงกันเป็นตับกูก็เห็นละมีทั้งหัวหมูทั้งน้ำแดงอะคราวเนี้ยกูไปวัดบ่อยเว้ยมันจะมีคาถามันจะมีบทหนึ่งเว้ยเขาจะพูดว่าเสสังมังคลายาจามิลูกช้างขอเอาไปกินเป็นยานี่อันนี้เป็นคำลาพระเลยนะนี่กูบวชมาเยอะเหมือนกันนะคราวเนี้ย
ครบแล้ว ครบแล้ว
ด้วยความที่ว่ากูเป็นเด็กวัดไงกูก็เห็นแล้วมันกินได้ครับน้ำแดงเพิ่งซื้อเนี่ย เปิดมาใหม่ๆเลยหลอดเต็มเลยอะเลียกันไปตับกูก็เดินไปเลยกูก็หิวก็ไม่ตังนะเสสังมังคลายาจามิลูกช้างขอไปกินเป็นยากูไปประมาณ5 ขวดกูนั่งกินกับเพื่อนกูชิววันนั้นอะเหี้ยวันต่อมาเหี้ยขี้แตกไม่หยุดกูไม่รู้เป็นเพราะเหี้ยอะไรเหมือนกันอะ โอ้โหแบบกูหลังจากนั้นกูไม่กล้ากินอีกเลยอะน้ำแดงอะ
ขอ
อันนี้เราได้เล่าเรื่องอะไร
เดี๋ยวขออนุญาตครับ
เรื่องพี่โอเด้งไปสูบซากับพี่กายหน่อยครับ
มี donate จากทางบ้านว่าพี่โอเด้งขาดยาครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ
พี่โอเด้งเกมยาครั้งแรกอยู่
เออเกมยาครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ
กินยาครั้งแรก
มี donate
อ๋อตอนนั้น
เขามีเรื่องเฮ้ยเขามีเรื่องเล่านะพี่ทางกินน้ำแดง
จากทางบ้านเข้ามาครับ โอ้
เออ
โหขอเรียกพี่โอเด้งไปสูบซาครับพี่โอ้
โอ้
เรื่
โห
ขอเรื่องพี่โอเด้งไปสูบปลากับพี่กายหน่อยครับ
องนั้นน่ากลัวครับอย่าเล่า มีอยากฟังเพลงไหมครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟัง
อันนี้ใครครับนี่
กาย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 
อ๋อตอนนี้
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
เรื่องเล่าอะไรอะน้องเรื่องเล่าอะไรอะน้องไอ้น้ำ
เออ
ไม่มีครับ
แดงอะ ไม่มันบอกมีเรื่องเล่า
เขามีเรื่องเล่านะน้ำแดงอ่ะ
อ๋อ
พี่เจเล่าจบยังเนี่ย
จบแล้วเนาะไม่มีอะไรให้เล่าแล้วเนี่ย
มีอีกไหมเรื่องอะมี
โอ้ยมัน
มันมีอีกพี่ยาหมกดิ
คิดไม่ออก คิดไม่ออกแล้วเด็กๆไม่อันนี้เรื่องนมก็ได้อะเรื่องนมอะ
นมโรงเรียน
มึงอย่าไปทำตามมันนะเว้ยนมโรงเรียนอะ
น้องๆหนูๆอย่าทำตามนะครับ
กินน้ำแดงนี่
ใคร ฮะกินได้เลย
กินน้ำแดงนี่คือคอแห้งหรือเปล่าครับ
โหพี่โอเด้งจริงไหมครับที่พี่บ่นกับเพื่อนว่าอยากที่สาว FiveM
โอ้โห
โห
อันนี้ใครวะไอ้เหี้ย
โอ้
อันนี้จริงครับอันนี้จริงครับ
โห
โอ
เชื่อ้
อันนี้จริง
จริงครับ
ไอ้
นะ
เป็นเรื่อง
เหี้ย
อันนี้เรื่องจริงการันตีโดยเดมี่นะเรื่องจริงอันนี้
จริงครับ อันนี้คือผมบวกหนึ่งให้คือเรื่องจริงครับ
อันนี้คือเรื่องจริงการันตีโดยเดมี่
นี่คือเรื่องจริงครับ
พี่ได้ใช้บ้องไม้ไฟหรือขวดน้ำ
นะไป
โอ้
ปกติพี่ใช้นี่ครับเนี่ย
อยู่แล้วแต่สถานที่ครับ
แต่จะในสถานที่ครับ
พี่โอเด้ง
ถ้าพี่เข้าป่าพี่ก็จะเป็น
ถ้าเน้นเมาหน่อยจะเป็นบ้องไม้ไผ่
feel ใช่มึงก็มาพูดเนาะเด็กก็ดูเยอะ
เออแล้วใครแม่งถามเนี่ยพี่โอได้กินไหมครับอะไรเนี่ยอยากซี่สาว FiveM เนี่ย
เออใครวะไอ้ที่กูมีดาบเลยนะกูติดปีกเลยนะเนี่ย
ขวดโออิชิจะเล็กไปครับพี่
มันเขี้ยวนะ
เอาเด้งจะแบนคนมั่วเหรอ
ใช้ขวดโค้ก
เออแบนมั่วจัด
ไม่แบนคนมั่วเอามีคำว่าซี่นะเว้ย
เอาก็เอาเขาแค่ถาม
แบนซี่
เออเขาแค่ถาม
เออมันเป็นคำถามครับ
อ๋อ
เองจะมาอะไ
เป็นคำถามจากทางบ้าน
โอเค
ร
มันก็ไม่มีหรอกผมไม่รักแฟนผมคนเดียวครับ พันลำด้วยป่ะครับพี่เต้ง
น้ำแดงที่จริงนะถ้าน้ำแดงเพิ่งถวายมันมีเจ้าของแล้วมันจะติดตัวจนวันพี่ตายผมตามพอออกมาเลย
อันนั้น อ้าวไอ้เหี้ย เหี้ยกูขี้ออกกูออกหมดแล้วครับน้อง กูกินกูก็เอาออกแล้วครับน้องหลายปีแล้ว
เนี่ยเป็นบาปกรรมทำให้พี่โอเด้งหัวโลนครับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
นั่นไงกูหัวโล้น
เขาทำให้ผมร่วง
เดียวเด้งกำหมัดเคยเห็นหมัดโดเรมอนไหมล่ะน้องเคยเห็นหมัด Meawqo ไหมล่ะ เอาสักหมัดไหม โห อยากรู้ พี่เคยขี่รถกางเกงไหม
ที่รถกางเกงโหมาเป็นรถยนต์เลย
โอ้น้องน้องมองมองมองว่าพี่โบเกิน
เด้งพี่ขอเข้าไปคุยธุระด้วยหน่อยนะหน้าบ้านออกมาหน่อยเพื่อนพี่ไป40 กว่าคน
โอ้โห
โอ้ โห อย่าใครวะเนี่ย
ก็มาดิพี่กูไหว
ไม่ไหวไม่ไหวใครบอกกูไหวเหี้ย ใครวะเนี่ยเหี้ยมาเฟียปะเนี่ย
มาเยอะไม่กลัวครับ
กูเริ่มกลัวแล้วเนี่ยกลัวมาเฟีย
ภาพประกอบหัวโล้นครับโห
โอ้โหเอาภาพโจด้วยไหมครับนั่งด้วยกันนะหัวโล้นวันนั้นนะเอาไหม เอาไหม Discord จอเลยเดี๋ยวกูจัดให้
พี่ขอจอแล้วเดี๋ยวผมจัดให้แป๊บนึง
เด้งใจเย็นเด้งเด้งใจเย็นเด้ง
ได
รูปโอเด้งเดียวได้
ได้นะ ได้นะได้นะเพิ่งตื่นมือเพิ่งตื่นนะเอาไว้ อย่าแลกกันเลยเนาะสงครามที่มันเจ็บกันทั้งหลายฝ่ายอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ มีป่ะมีแชทอะไรอีกป่ะ
จอเลยครับจอเลยจอเลย
ไอ้เฮียโอเด้งโอ้โห
โอ้
อะไรวะ
เรียกกูไอ้เฮียเลยอ่ะ
เรียกเป็นเพื่อนแล้วเรียกเป็นเพื่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยวเด้งจริงไหมที่มึงขับรถยนต์ไม่เป็น
ดีครับทุกคนครับใน Discord
แต่ขับไปรับเมียได้แต่ขับไปรับเพื่อนไม่ได้
โอ้โห
เป็นรูป ของพี่โอเด้งนะครับ
โอ้
พี่โอเด้งผมเป็นห่วงพี่นะครับระวังตัวไว้ดีๆนะพี่
โอเคครับน้องขอบคุณที่คำเป็นห่วง
ดูครับในห้อง
มันติดตัว
เองนะครับ
General Chat
ตั้งแต่พี่คิดจะกินแล้วพี่โอเด้งต้องไปถวายน้ำแดงตามจำนวนที่พี่กินไปครับ
โอ้โห
โอ้โห
100 กว่าขวดมั้ง
ไอ้เหี้ย แต่วันนั้นกูจำไม่ได้หรอกว่ากูจะไป
เด้ง ที่มึงบ่นว่าชีวิตมึงไม่เจริญเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าเพื่อน
5-6 ขวดกูก
จริงหรือเปล่าครับที่พี่โอเด้งไม่ชอบทานโลออนจนเหม็นเปรี้ยวครับ
ถวายได้อยู่ โอ้โห ไอ้เหี้ย
จริงครับอันนี้
ก็เขาเรียกกูเจ้าของสวนมะนาวอ่ะ
อยู่ใน Discord ดิโคตรเท่
นั่นไง ใครอ่ะ
ไม่รู้ พี่โอเด้งไงครับวันนี้พี่โอเด้งนะครับ
เออแอดมินโรเด้งครับเธอที หล่อเปล่าหล่อเปล่า
หน้าอย่างขาวอ่ะวันนั้น ยิงเกมแพ้ไง
เออแล้วยิ่งเก็บหน้าขาว
ออกกำลังกายวันละ10 นาทีแต่มโนว่ามีกล้ามไม่ครับไม่ใช่มโนว่ามีกล้ามแต่มโนว่าผอม
ไหนดูดิ
มันหนูว่าผอมเองครับไม่ได้มโนมีกล้ามเฮียอะไรเนี่ย พี่โอเด้งต้องไปบวชให้เขาละให้เขาค่ะ
โอ้ยไม่ต้องปวดหัวกะโหลน
ไม่ครับปกติก็บวชอยู่แล้วครับ
เออครับผมก็หัวโล้นเป็นปกติอยู่แล้วเด้อ โอ้โหแต่มโนมีกล้าม ใหญ่ไข่ไว้สัตว์ เอาได้ไหมโจกูเอาได้ไหม
พี่เคยลดขี้ลดกางเกงหรือเปล่าครับ
เปี้ยงเดียวเลย ไม่เคยครับน้องไม่เคยขี้รถกางเกงที่ไหนครับเนี่ย โจเด้ง
โอ้โห
โอ้ มากันลืมเลย
อันนี้แรงมากอ่ะ
อะไรอะเดย์อ่านให้ฟังหน่อยดิ
จริงหรือเปล่าครับที่พี่โอเด้งสูบซาเอ้าลบไปแล้วสูบซาเลยต้องไปกินน้ำแดงสาร
เออนี่เก็บรู้ พี่เบิร์นนี่อะไรวะ โอ้โหอันนี้แรงมากอันนี้แรงมากไม่ไหวจุง
โอ้ โห น้อง
กูกดคลิกเพื่อแสดงได้
พี่
พี่โอเด้งเคยแอบดูหีเพื่อนร่วมชั้น
กูอยู่
โอ้
อันนี้แรงมากไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย ดูคำถามที่เหี้ยดีดิ มันมาจากไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเอาไอ้ที่นี่ออกจากสตูดิ
พี่ พี่หัวโล้นเพราะไปเผาห้องน้ำใช่ไหมครับ
มันก็ลนไฟลนหัวไปนิดหน่อยครับเนาะ
นะครับ ไฟมันลามขึ้นหัว
เออไฟมันก็ลามตอนนั้นอะไฟแรงจริง ไม่แต่ไอ้เหี้ยนี่เป็นใครวะ เดี๋ยวจะดาบดีครับดาบทำงานเร็วมากเลย
เออ
ใช้ใบ น้องครับพี่ป.5 นะไอคนนั้นอะไอคนที่บอกจริงไหมครับที่โอเด้งไปกินน้ำส้มอะ ไปกินน้ำแดงอะเพราะสูบซากูอยู่ป.5 ครับซากูยังไม่รู้จักเลยครับตอนนั้นอะ
มันสูบใบไม้แทนครับเท่านั้น
<laughs> กระดาษกระดาษ
คนแบบมึงไม่เจริญหรอกกูเห็นมึงมาตั้งแต่ใส่เสื้อเมืองทองแว้นทั่วนครไอ้ควายเสียงก็ดังคนจะหลับโอ้โห
โอ้โห
โอ
สมัยหัวเราะจะมีเสียงทุบโต๊ะเลยครับสมัยนั้น
้ กูรู้แล้วไอ้เฮียนี่ใครกูรู้แล้วกูรู้สัตว์นี่แล้วกูรู้จักแล้วไอ้เฮียนี่ใครกูพอเดาได้ละ
ใครเพื่อน
ใครครับ
ไอ้หน้าหีเจ้าของช่องนี่ไง
อันนี้มั่วนะแอบอ้างจัด
อะไร กูไอ้เหี้ยมัวจัดไอ้ควายนี่ของกูมันเข้าเป็นรหัสตัวเองมึงอะไรเนี่ย
ว่า เฮียอะไร ควายอย่าบ้า
เขาล็อกอินอยู่ครับเขาล็อกอินอยู่ครับ
เอาพี่เขาลงหมดเหรอ
อย่าบ้ามึงอย่าบ้าไอ้ควายมีมึงคนเดียวอะลูกไอ้เหี้ย
เด็กมันฟังในช่องมันก็เอามาปั่นเด็กมึงก็ไปหาเชื่อมันเหี้ย
ชอบจัง ไอ้เหี้ยแบนมันดิ
จริงหรือเปล่าครับ
ด่าแบนมันเลยครับ
แต่มันกดซับนะ
มันกดซับดิเหี้ย
เปลี่ยนลบแทนได้ไหมมันต้องแบบอุ๊ย
แบนได้ไหมแบนแม่งดิ
เชี่ยโคตรเฟี้ยว
ครับโจ
พี่เพื่อนโอเด้งเอายาหมองทาหัวจริง
โคตรเฟี้ยวอ่ะพี่
ดีโจ
ไหม
โอ้โห
มันแดง
เย
ก็จริงนะครั
จัด
็
บ
มันแดงจัด
นหล่อส
ตอนนี้
เลยอ่ะ
าดหล่อสัตว์
เคยทาแต่เคยทาจริงนะยาหม่องอ่ะเย็นดีนะ
มันแดงจัดเลยอ่ะ
โจโจ
ตาบนหัวเหรอ
เพื่อนโน้ตได้เขายาบอกด่าหัวจริง
ถ้วยทองอ่ะ
อ่ะ
ไหม
ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งตอนนั้นพี่โอเด้งเขาเคยให้เทคนิคผมเวลาปวดท้องขี้
เออ
อ่ะ
เอาแค่บอกว่าเคยให้เอาน้ำลายวนๆเอาน้ำลายเลียใส่นิ้วแล้วก็เอาวนๆใส่รอบสะดือครับทุกคนลองใช้กันดูได้ พอวันนั้นผมลองทำปุ๊บ
ได้ครับ
ขี้แตกเลย
ใช่เลยครับถูกชงอะไรเนี่ย
เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์26สมัยและใครมึงจะ